Tech on time สำหรับใครหลาย ๆ คนที่ใช้ iMac ก็คงจะเจอปัญหาเหมือน ๆ กัน เวลาที่ต้องการที่จะเสียบสาย ยู เอส บี ต่อเข้ากับตัวเครื่องนั้น เป็นอะไรที่ลำบากอยู่พอสมควร เพราะกว่าจะเอื้อมมือไปควานหาช่องเสียบที่อยู่ด้านหลังหน้าจอเจอ หรือสำหรับบางคนถึงกับต้องหมุนหน้าจอไปมาจนวุ่นวาย แต่ว่า Huback ยู เอส บี Hub ที่สร้างมาเพื่อผู้ใช้ iMac โดยเฉพาะช่วยคุณได้ครับ Huback นั้นเป็น ยู เอส บี สามจุดศูนย์ อีกด้วย เมื่อนำเจ้า Huback ไปเสียบกับพอร์ต ยู เอส บี กับตัวหน้าจอ iMac คุณก็จะสามารถนำ Flash Drive ที่ต้องการใช้งานนั้นมาเสียบต่อกับตัว Huback ได้ทันที แถมนะครับ มีให้ใช้งานกับอุปกรณ์อื่น ๆ ได้ถึง สี่ ช่อง ที่สำคัญลืม ยู เอส บี Hub แบบเดิม ๆ ที่ต้องเสียบสายต่อระยงระยางให้วุ่นวายไปได้เลยครับ เนื่องจาก Huback นั้นไม่ต้องเสียบสายต่อให้เกะกะเลยสักนิด โดยเจ้า Huback ตัวนี้นะครับ รองรับการใช้งานได้กับ iMac หน้าจอขนาด ยี่สิบเอ็ด และ ยี่สิบเจ็ด นิ้วครับ แต่ตอนนี้นะครับ Huback นั้นยังอยู่ในระหว่างการระดมทุนในการผลิตทางเว็บไซต์ Indiegogo ครับ ซึ่งถ้าผู้ผลิตหาทุนได้ครบตามเป้าหมายสำเร็จเมื่อไหร่ ผู้ใช้ iMac ทั้งหลายคงจะได้ใช้กันอย่างแน่นอน จะได้ไม่ต้องหงุดหงิดเรื่องของการหาช่องเสียบพอร์ตไม่เจออีกแล้วล่ะครับ Tech on time.